เรอัลมาดริดจับตามองบรูโน่ กิมาไรกองกลางทีมชาติบราซิลของนิวคาสเซิลที่กำลังทำผลงานโดดเด่นในพรีเมียร์ลีกมุนโดเดปอร์ติโบสื่อสเปนรายงานว่ากิมาไรกลายเป็นเป้าหมายเสริมแดนกลางของเรอัลมาดริด ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ เพราะเป็นมิดฟิลด์ประเภท box to box ที่โลสบลังโกสกำลังควานหา กีมาไรเพิ่งย้ายจากโอลิมปิกลียองมาร่วมทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้ว ค่าตัวสูงถึง 42 ล้านปอนด์และจากผลงานที่ปรากฏในพรีเมียร์ลีกจนถึงเวลานี้ค่าตัวของกองกลางวัย 25 ปีน่าจะสูงขึ้น 2 เท่า ฤดูกาล 2022-23 กิมาไรลงเล่นไปแล้ว 25 เกม รวมทุกรายการรวมระยะเวลาที่อยู่ในสนาม 1,892 นาทียิงไป 4 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ซึ่งถือเป็นผลงานที่ไม่เลวขณะเดียวกัน 6 เกม ที่ไม่ได้ลงเล่นซีซั่นนี้นิวคาสเซิลไม่ชนะเลยเป็นผลเสมอ 4 เกมและแพ้ 2 ทั้งนี้เรอัลมาดริดกำลังมองหาตัวตายตัวแทนลูก้าโมดริชมิดฟิลด์วัย 36 ปีที่กำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้แม้มีแนวโน้มต่ออายุสัญญาเพิ่มอีก1ปีก็ตาม ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับข่าวสารในโลกของฟุตบอล ทั้งในและนอกประเทศ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยเด้อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ